เซนคืออะไร ปลาตัวเล็กถามปลาตัวใหญ่ ฉันเคยได้ยินคนอื่นพูดถึงทะเลอยู่ตลอด ทะเลคืออะไรอ่ะ มันก็อยู่รอบๆตัวเธอไง แต่ทำไมฉันมองไม่เห็นล่ะ ทะเลอยู่ในตัวเธอแล้วก็อยู่รอบๆตัวเธอ เธอเกิดในทะเลและตายที่ทะเล ทะเลอยู่รอบๆตัวเธอ ตลอดเวลาก็เหมือนกับร่างกายของเธอไง จ้วงจือพูด คนเราก็เหมือนปลา เรามักลืมว่าเรามาจากไหน เราใช้ชีวิตด้วยเซนและไม่รู้ว่าเซนคืออะไร คุณอยากรู้ไหมว่าเซนคืออะไร อะไรงั้นก็อ่านต่อไป สวัสดีครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กับหนังสือซีรีส์การ์ตูนไฉจือจงนะครับ เล่าโดยอาตีผมขาว นิทานเซน by ติ๊กติ๊กนะครับ วันนี้ก็สนุกไหมครับ วันหลังเจอกันใหม่นะครับ วันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ